เล่นเล่นไวเปอร์ให้เดนเนียลอะไรครับโยแฟนชื่ออะไรมามาอูมาอูมาเดนเนก็เดนเนก็เดนเนลก็แฟนอ่าอีสาเดนอีสาเดนอีสาฉันรับโอ้ยโกรดเดนเนลก็แฟนโอ้ยโกรธ so dirty ไม่ไหวแล้วมันถึงมันใส่กันแล้วสามจริง นเพื่อนกันไหเนี่ยไม่ได้เพื่อนกันจริงไเนี่ยเบสไซด์เบไซด์บไซด์อ่าหุอ่าบ็อกซ์วันที่วลแฟชที่วลแฟชขวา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 วันอ๋อแฟชิเอาไปเอากบีไหมมันแฟงมาแล้วอ่ะ กบีกบีกบีสกายตอบไปต่อโอเยนี่อ่ะวัวโอเคมาง่อนแล้วกันโอ้โหได้วางล้ะสามตัวเอาให้หน่อย เอาเอาไม่ได oh, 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 ้แล้วเล่นเป็นปัญญาแดนนี่ยจะไม่เป็นแบบโง่แมปโง่เหมือนกันเยี่ยมโรโอ้ยโอโหเดนยอโกหวนะมันคิดดิ่งอะไรวะแบบโง่เหมือนเยี่ยมโรอ่ะมันคิดดิ่งยังไงก่อนมันตั้งใจเออเออ เจ้าฟันนี้วันนี้วันีวันนี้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 วันี้วันนี้วันนี้วันี้วันนี้วันนี้วันนี้นนี้วนนี้วันนี้วันนี้วันนี้ันนวันนี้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 วันี้วันนี้วันนี้วนี้วันนี chả <laughs> What you want? What you want, bro? What you want? What you Gặp anh rồi. Bom. rồi. Đập được rồi. Yeah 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 yeah. Về Quá <coughs> <remaining. One orcough. coughs> เออไอ้หูไเดนิเอลเดนิเอลไไ่เดนิเเสียงเพื่อนมันโครสิเสียงเพื่อนมันโครนสิเลยอะนนนเดนิเอลนไอ้ีเด้า I'm coming ตว่าตว่าครัครับครโกบี นี่ข้ามันหน้าร้อยยี่สิบเอา่งนยหน้างศูนนึ่แศนยงศูนนึ่งศนึ่งตัวนี้แฟงตัวนี้แฟงศูนนึ้นยงศนงศ่งศูงศูนนึนหยงง่ยนน สวยครับสวยครับบอกครับอะไรสวยครับโบโดยยังรอโบโดว์สมีนบโดคือัลโห o อ๋อเหรอโบโดเดนิโอนะโบโดโบโดโบโดมาโบโดมาโบโดมาว่าไม่ใช่ตัวนีว่าไม่ใช่

มิดขอบคุณ帅哥โบโดโบโดคันดรอปนี่เดดรอปโอ้ยกูเฮลว่าเดนี่ยอไม่ดรอปหรอกโอ้ยโน่ดรอป for you ่ะ I'm drop เรน่าเรน่า I'm not drop for you อ่ะอีไม uh. ah. ah. ่ม yeah. uh. ีหรือวิดอง พี่ไม่มีลุยวิตตงไม่ฟังกันจน e ไม่มีเนี่ยนี่ยหนยูโน่ลุยวิตตองเหรอวะยู u ค a n ิ i n g ่เนีวิตนังียั่งเไม่มลยมันดังเวยนมเลยเหรอวะทจริงมีมีอะไรรู้ไหมมีอะไรมีโบโด

ลุกไลอัพทีมเฮ้ยมาดูไลอัพลุกไลอัพลุกไลอัพโอเคโอเคแคร์แคร์แฟร์ดูนะดูนี่ไงะเลงมาแล้วเออไลอัพอีกโอ้ยโดนแสงว่าแล้วเชี่ยวตายฟรีเลยด มันพุชโอ้ยจิกจิกเรเิร์ตจิกจิกจิกจกโลอายยโวะโดนท้เดี๋ยอันตอเอาท่ไงวะอันตวิะอดีตอันตอันตฆ่ามันสวยเดี่ยสวยเดี่ยสวยไม่โดนอะไรเลย โดนแต่ซีบ่านโดนวางนูฆ่ามัน yes มันอิงหมาที่เอาหมาตายตัดไปต down A ตัด down A Oh. oh. Dia ni main sorok-sorok pula. Alamak. Ye, <laughs> What? What did you say? What did you say? That's the point. That's the point. You don't know what I'm saying. Yeah. <laughs> Salah, say, say again, please. Sepak, <laughs> please. Kau ni memang bodoh sial. anjing. Sejak memang kau kalau sepak muka kau jadi apa dalam <laughs> tu <lalu laughs> lah? Why? <laughs> Aku sepak muka kau nanti, ya, anjing. โอ้ะไรนี่สเปคแอาบอมด์ทำไมผมโดนในหัวก็ไม่ถีบวันหอบวันหอกล่รอนอวันหอบวันหอบเบียนย่เบี้ยเบี้ยนยเบี้ยน่อยู่ waiting for อะไรวะ waiting for love อายาอิสระเดนเนอร์ว่าใจรื้วทวีคับตุกตาช่วยโบโดเดนเนีย์โอ้โหให้อายาอิเดนเนีย์วายูนโตนูวะเดนิเออร์ทุมิทูมิ One hole, one hole, one hole. The begins. Hey, meet the boat. Go meet me. Go meet me. Go meet Go meet me. Go meet me. Gun here. <coughs> There <coughs> <There's also damage. coughs> Screen down 30 seconds left. You side Spike planted. Two side to side. Oh, Hong man. One enemy remaining. Nice. My wake up. I'm awake. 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 I'm i up นี่เอามันเจ็บเจ็บว่ยมันพูดภาษาไทยคล่องมากเลยอะมันเป็นคนมาเลจริงยป่าวะ